ขอแนะนำให้พวกท่านรู้จักชีวิตประจำวันของเลดี้อลิเซีย เลดี้อลิเซีย ได้โปรดตื่นเถอะครับ มันเช้าแล้วนะครับ ฉันจะไม่ตื่นถ้านายไม่อุ้มฉันขึ้นไป ได้โปรดตื่นขึ้นด้วยตัวเองเถอะนะครับ ไม่ จนกว่านายจะอุ้มฉันขึ้น เปิดมาหน้าแรกกูก็อิจฉามึงแล้วเกรซ ไอเอ้ย อ่ะ เกรซ ที่ตรงนั้นคงเป็นของตู้ เอ๋ ละเลดี้อลิเซีย เอ๋ พอดีเมื่อคืนนี้ฉันนอนไม่ค่อยหลับน่ะ เมื่อกี้ฉันก็เลยยังตื่นไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ ว่าแต่ นายจะมาช่วยหวีผมให้ฉันอีกได้ไหม นี่คืออาหารเช้าของวันนี้ครับ โอ้ ดอกไม้ในแจกันนั่นน่ะ ไม่เห็นจะดูสวยเหมือนกับดอกกุหลาบเมื่อวานเลย เมดคนใหม่ เนส อะ ค่ะ คุณหนู ดิฉันขออนุญาตอธิบายให้ฟังนะคะ ดอกไม้พวกนี้ที่จริงแล้วพวกมันถูกส่งมาให้ฉันเมื่อวันก่อนจากทางบ้านนอก โดยคุณพ่อกับคุณแม่ของดิฉันนะคะ ฉันไม่เคยเห็นดอกไม้แบบนี้มาก่อน บอกฉันสิว่าเธอมาจากที่ไหนกันแน่ ค่ะ ขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ แน่นอนว่าดอกไม้จากบ้านนอกคงไม่น่ามองสักเท่าไหร่นัก ดิฉันจะนำพวกมันออกไปเดี๋ยวนี้ค่ะ กรุณารอสักครู่ครับ อย่าเพิ่งเก็บดอกไม้พวกนั้นออกไปนะครับ อะ สิ่งที่เลดี้อลิเซียจะสื่อก็คือ ดอกไม้พวกนี้สวยงามมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเคยเห็น พวกมันมีอยู่แค่ที่บ้านเกิดของเธองั้นเหรอ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ครับ เอ๋ ฉันไม่ได้จะพูดเยอะขนาดนั้นสักหน่อย มันก็แค่ในฐานะขุนนาง แล้วการที่ไม่รู้จักชื่อของดอกไม้ คงจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ พูดสั้นๆคือเลดี้อลิเซียแค่อยากจะรู้ชื่อของดอกไม้เท่านั้นเองนะขอรับ เกรซ <laughs> อะ เฮ้ คุณหนูคะ เกี่ยวกับดอกไม้นี้ <laughs> ค่ะ คุณเกสคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ไม่มีอะไรให้ต้องมาขอบคุณกันหรอกนะครับ ไม่เลยค่ะ มันทำเอาฉันรู้สึกมีความสุขมากจริงๆเลยค่ะ ดิฉันตัวคนเดียวย้ายมาที่เมืองหลวง แล้วก็ยังเข้ากับคนอื่นไม่ได้ด้วย ดิฉันก็เลยได้แต่คิดถึงเรื่องที่จะกลับไปบ้านของดิฉันนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่คุณมาช่วยฉันเอาไว้ มันเหมือนกับพี่ชายที่บ้านของดิฉันเลยค่ะ ไม่เอานะ จะชมผมเกินไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าคุณไม่ว่าอะไร คุณจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าหากว่าฉันจะมาคุยด้วยกันกับคุณนะคะ อุตส่าห์ออกจากบ้านมา คงคิดถึงครอบครัวมากเลยสินะ ได้เลยครับ มาสนิทกันเอาไว้ดีกว่านะครับ คุณเมย์ ฉันอายุน้อยกว่า แล้วก็ยังเป็นลูกน้องของคุณด้วย เพราะงั้น พูดชื่อฉันแบบไม่ต้องมีคำสุภาพก็ได้นะ เออ งั้นเหรอครับ ถ้างั้นก็ เด็กคนนี้พูดเรื่องแบบนี้ออกมาได้หน้าตาเฉยเลยสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า อืม เมื่อลองพิจารณาอยู่แล้ว พวกเราก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่ดีนะครับ เพราะงั้นก็คงมีเรื่องขอบเขตที่ยังต้อง ระวังกันอยู่นะครับ แล้วมันคงจะไม่ดีเท่าไหร่ ตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับ อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ช่วยเรียกฉันว่าเม ตอนที่เราอยู่ด้วยกันตามลำพังด้วยนะคะ โอเคไหม บาย พวกเธอสองคนนี่ ดูจะ สนิทสนมกันดีเนาะ มีความสัมพันธ์กันแบบไหนเหรอจ๊ะ เออ เหวอ หลังจากอาหารเช้า เลดี้อลิเซียก็จะมีเวลาว่าง พักหลังมานี้ เธอมักจะใช้เวลากับการอ่านหนังสือในห้องสมุดหวา ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ผมเองก็จะถือโอกาสอ่านและศึกษาด้วยตัวเอง ทำให้เป็นช่วงเวลาที่แสนมีค่าของวัน เอ๋ เลดี้อลิเซียใกล้จะได้เวลาทานอาหารกลางวันแล้วครับ โห สายขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ขอบใจที่เตือนฉันนะ เกรซ ด้วยความยินดีครับ จะว่าไปแล้ว ท่านกำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่นะขอรับ <laughs> ความลับจ้ะ แล้วฉันค่อยให้เธอยืมอ่านต่อทีหลังนะ โอเคไหม หนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวของคนรับใช้ความรู้สึกช้า กับบุตรีขุนนาง ฉัน ที่อยู่ในห้วงความรัก และได้ใช้เวลาอันแสนหวานร่วมกัน ช่วงเวลาระหว่างมื้ออาหารกลางวัน ผมจะกินแยกกับเลดี้อลิเซียอยู่ที่โรงอาหารของคนรับใช้ นี่ ถึงอย่างนั้น ฉันต้องขอบอกเลยนะว่า ฉันละเชื่อไม่ลงจริงๆ ว่าคุณหนูจะถูกอกถูกใจนายขนาดนี้ อะ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ว่ารู้อะไรไหม ดูเหมือนว่าจำนวนของคนรับใช้ที่พูดถึงเธอแบบเสียหายจะลดลงไปมากแล้ว ต้องขอบใจนายนะ เกรซ มันก็เป็นเพราะว่าที่จริงแล้วเลดี้อลิเซียเป็นคนที่น่ารักยังไงล่ะ โห ฉันละอิจฉานายจริงๆ ตอนแรกฉันเองก็ติดรูปร่างหน้าตาของเธอเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้น่ะ ฉันมีแค่เมจังเท่านั้น รอยยิ้มที่แสนวิเศษของเธอน่ะ สุดยอดที่สุดแล้ว เอ๋ ผมคิดว่าคุณไม่ควรที่จะคิดอะไรกับเด็กที่อายุยังไม่ถึงหรอกนะครับ เอ๋ คุณเกรซคะกำลังกินมื้อเที่ยงอยู่เหรอคะ ว่าไงคุณเมย์ หืม คุณต้องเรียกฉันว่าเมสิ ไม่งั้นฉันจะโกรธแล้วนะคะ หืม เออ ก็ได้ครับ เมซัง <laughs> แบบนั้นก็ทำเอาฉันมีความสุขแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไว้มาคุยกันอีกตอนที่ฉันทำงานเสร็จแล้วนะคะ โอเคไหม <laughs> เอ๋ เดี๋ยวก่อนสิครับ คนอื่นเขาจะเข้าใจผิดกันได้นะครับ เกรซคุง เออ นายนี่มันไม่เคยใช้เวลาให้เสียเปล่าเลยจริงๆ มะ ไม่ใช่นะครับ คุณเข้าใจผิดแล้ว ผมกับเด็กคนนั้นเป็นแค่เพื่อนกันเองนะครับ เด็กคนนั้นเหรอ เพื่อนเหรอ โถ่เว้ย ก็เอาสิ ฉันจะเดินหน้าไปหารักครั้งใหม่ ยุคสมัยของแม่ๆมาถึงแล้ว ถึงเวลาเสน่ห์ของผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว เสน่ห์ของผู้หญิงแบบผู้ใหญ่เหรอครับ กำลังพูดถึงคุณมายะอยู่หรือเปล่านะครับ โห เธอน่ะมักจะเข้มงวดแล้วก็มีบุคลิกที่เข้มแข็งไปบ้าง แต่ว่าลองคิดดูสิ ถ้าหากว่าความเข้มงวดนั้นกลับกลายเป็นว่ามากระหนุงกระหนิงกับแค่ฉัน ดูสิ นั่นน่ะ สเปคฉันเลยละ นายเข้าใจฉันใช่ไหม อย่าหยุดเถอะครับ มันทำเอาผมกลัวไปด้วยนะครับ ฉันอยากทำให้ห้องของมายะเปล่งประกายแค่เพียงที่เธอจะได้มองมาที่ฉันด้วยสายตาที่แสนเย็นชา แล้วก็เอ่ยปากชมฉันด้วยคำพูดว่า หืม แม้แต่คนแบบนายเนี่ย นานๆทีก็พอมีประโยชน์อยู่บ้างเหมือนกันนะ พอจะคิดออกไหม หืม หมายความว่านายคงอยากให้ฉันชมนายมากเลยสินะ อะเอ๋ ถ้างั้นแล้วก็ฉันจะเพิ่มหน้าที่ทำความสะอาดให้นาย2 เท่าสำหรับเดือนหน้าก็แล้วกัน แล้วก็แน่นอนว่ายกเว้นห้องของฉันนะ รับทราบครับท่าน จะว่าไปเกสคุง กับข้าวของเธอดูจะน้อยไปหน่อยนะ อะ ขอโทษครับ มันก็แค่อาหารมันอร่อยเกินไปจนผมไม่กล้ากินนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าอาหารของคนรับใช้น่ะ ฟรีไม่เสียตังค์หรอกนะ เพราะงั้นนายก็ควรจะกินในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะ มันจะเกิดปัญหาเอาได้ถ้าหากไม่เก็บแรงเอาไว้เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาน่ะ อ่ะ นี่อะไรเหรอครับ ถ้านายคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่เข้มงวด แล้วก็มีบุคลิกที่แข็งกระด้าง นายคิดผิดมหันต์แล้วละ จะขอบอกให้รู้ไว้นะว่า ฉันน่ะจะให้รางวัลที่เหมาะสมกับคนรับใช้ที่ขยันขันแข็งน่ะนะอาราราเออเจ๊ครับผมขอ ถ้างั้นแล้วก็ขอตัวก่อนแล้วกัน โถ่เว้ย ทำไมถึงเป็นนายตลอดเนี่ย นายกล้าดียังไงมาขัดขวางฉันเนี่ย เอาเค้กนั่นมาเดี๋ยวนี้ เออไม่เอาหรอกครับ นี่มันของผมนะครับ เออการเรียนของวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน กรุณาฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะก้าวหน้านะครับ เมื่อพบค่ำมาถึง หลังจากที่เธออดทนต่อการเรียนที่ยากลำบากมาได้ เลดี้อลิเซียก็จะเปิดเผยมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยแสดงออกให้เห็นบ่อยๆ ทำได้ดีมากเลยครับ ที่ยังคงผ่านบทเรียนประจำวันมาได้น่ะ เลดี้อลิเซีย ชมฉันหน่อยสิ ท่านเป็นคนที่ขยันมากเลยละ สุดยอดมากเลยครับ เลดี้อลิเซีย เอาอีก ความงดงามกับผลสำเร็จในการเล่าเรียนอย่างที่ท่านเป็นอยู่ในตอนนี้ คำว่าทั้งสวยและฉลาด คงจะถูกสร้างมาเพื่อท่านอย่างแท้จริง จริงเหรอ
ครับ
แน่นอน ผมเองน่ะไม่เคยพบผู้หญิงคนไหนที่สุดยอดไปมากกว่าท่านแล้วล่ะครับ จะจริงเหรอ ฉันมั่นใจนะว่าจะต้องมีขุนนางคนอื่นที่ทั้งสวยและมากความสามารถอยู่ข้างนอกอีกแน่นอน ไม่หรอกครับ มีสิ จะต้องมีอยู่แล้ว ถ้าหากว่าคนแบบนั้นโผล่มาอยู่ต่อหน้านาย ฉันมั่นใจ นายคงจะเลือกคนคนนั้นมากกว่าผู้หญิงเจ้าปัญหาแบบฉันแน่นอน คนอย่างฉันน่ะ มันก็เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากตัวปัญหาอยู่แล้วนี่นะ ถ้างั้น ขออนุญาต ผมขอถามท่านกลับบ้างนะครับ เกรซ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทย ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้กันด้วยนะครับผม ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกดติดตามนะครับ ช่องนี่ไม่มีอะไรให้น่ากดติดตามเลย ถ้าหากว่าชอบกันจริงๆก็สามารถกดติดตามได้ ถ้าหากว่าคุณแค่แบบว่าเว้ย ช่องนี้แบบกูไม่สนก็แค่อยากกดไปงั้นแหละ ไม่ต้องกดติดตามก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่าแปลผิด พากย์ผิด แล้วก็แปลมั่วตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะตรงนี้กันด้วยนะครับร้องดังไม่ได้ เดี๋ยวน้องตื่น แล้วก็คือแบบ <laughs> พากย์ตั้งแต่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืน ตอนนี้ตี 1แล้ว ตี 1จริงๆอ่ะ โอ้งานมีเพียบเลยไอ้เหี้ยแม่งจะถึงสงกรานต์แล้ว จะได้ไปเล่นไหมเนี่ยโอเค ถ้าว่าชอบก็คอมเมนต์ไปไงครับ แต่ก็ไม่ต้องกดติดตามครับ เดี๋ยวตีตูดไลน์เลยเฮียเอ้โอ้ชิบหายแล้ว ต้องตัดคลิปนั้นอีกด้วยนี่วะ เวรละ โอเค งั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ไซโยนาระอันแน่อันนี้ลืม เอาไป